ฮุกสำหรับเปิดคลิป YouTube ใช้เสียงต่ำๆลึกลับดนตรีตึงๆเบาๆ ลองนึกภาพตามผมหน่อยนะครับ สาวแม่บ้านยากจนคนหนึ่ง กำลังถูพื้นอยู่ในคฤหาสน์หรู โทรศัพท์บ้านดังขึ้นแค่ครั้งเดียว เธอรับสายแล้วพูดภาษาอาหรับคล่องปรื๊ด นายจ้างมหาเศรษฐีชาวอาหรับที่นั่งอยู่ตรงนั้น ถึงกับหน้าซีด telephone หล่นพื้น เพราะเขาเพิ่งได้ยินสำเนียงที่ หายสาบสูญไปจากตระกูลเขามากว่า 25 ปี แค่การรับโทรศัพท์สายเดียว ชีวิตเธอพลิกจากผ้าขี้ริ้วกลายเป็นเจ้าหญิงมูลค่าหลายล้านล้าน พร้อมแหวนมั่นมรกตที่แพงยิ่งกว่าตึกใบหยก แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ คนที่โทรมาหาเธอในคืนนั้น ไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีธรรมดา แต่เป็นยัดดี้ที่ตามหาหลานสาวแท้ๆมาตลอด 25 ปี คุณจะเชื่อไหมว่า เรื่องจริงที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ มันเริ่มต้นด้วยประโยคแค่ประโยคเดียว อัสสลามุอะลัยกุม ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น อย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะอีก 30 วินาทีข้างหน้า ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่า โชคชะตา ไปตลอดกาล กดเล่นต่อเลยครับ แล้วคุณจะอึ้งจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ สาวแม่บ้านยากจนรับสายเป็นภาษาอาหรับมหาเศรษฐีถึงกับอึ้ง ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อฟ้าคนหนึ่ง เธอทำงานเป็นแม่บ้านให้กับตระกูลเศรษฐีใหญ่ ทุกวันเธอตื่นตั้งแต่ตี 5กวาดบ้านถูพื้นซักผ้าทำอาหาร ด้วยค่าแรงเพียงวันละไม่กี่ร้อยบาท วันนี้เหมือนวันธรรมดา แดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาในห้องทำงานของนายจ้าง ฟ้ายืนอยู่หน้าประตู ถือผ้าเช็ดฝุ่นในมือข้างหนึ่ง อีกข้างถือโทรศัพท์บ้านที่ดังกริ้งขึ้นกระทันหัน นายจ้างของเธอคือคุณอาลี มหาเศรษฐีชาวอาหรับที่เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยได้ไม่ถึงปี เขานั่งอยู่หลังโต๊ะไม้สักขนาดใหญ่ กำลังสนทนากับนักธุรกิจทางโทรศัพท์มือถือเป็นภาษาอาหรับ เสียงเขาดังก้องในห้อง ทันใดนั้นโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง คุณอาลีหันมามองฟ้า ยกมือชี้ไปที่โทรศัพท์อย่างรวดเร็ว แล้วพูดสั้นๆว่า รับสายให้หน่อยเร็วเข้า ฟ้ารู้สึกตกใจ แต่เธอไม่กล้าขัด เธอวางผ้าเช็ดฝุ่นลง เดินเข้าไปหยิบหูโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นระริก กลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากพรมเปอร์เซียลอยขึ้นจมูก เสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆดังกึกก้องในหู เธอยกหูขึ้นแนบหู แล้วพูดเบาๆว่า สวัสดีค่ะที่นี่บ้านคุณอาลี ปลายสายเงียบไปชั่วขณะ จากนั้นมีเสียงผู้ชายแก่ๆพูดขึ้นเป็นภาษาอาหรับ สำเนียงหนักแน่นชัดเจน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะหะมาตุลลอฮ์วะบานอากาตุ ฟ้าตกตะลึง ร่างกายแข็งทื่อ สมองของเธอหมุนวนราวกับถูกสายลมพายุ คำพูดเหล่านั้นคุ้นเคยเหลือเกิน มันคือคำทักทายที่เธอได้ยินมาตั้งแต่เด็ก จากปากของพ่อที่เป็นชาวปากีสถาน โดยไม่รู้ตัว เธอตอบกลับไปทันทีเป็นภาษาอาหรับบริสุทธิ์ ว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะหะมาตุลลอฮ์วะบานอากาตุ จากนั้นเธอถามต่ออย่างคล่องแคล่ว ท่านต้องการติดต่อคุณอาลีใช่ไหมคะ ปลายสายหัวเราะเบาๆ และพูดต่อเป็นภาษาอาหรับอีกยาวเหยียด ฟ้าฟังอย่างตั้งใจ ตอบกลับได้ทุกคำ สำเนียงของเธอไพเราะนุ่มนวล เหมือนคนที่เติบโตมาในตระกูลมุสลิมแท้ๆ ในห้องทำงาน คุณอาลีที่กำลังคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ ค่อยๆวางโทรศัพท์ลงช้าๆ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด ดวงตาเบิกกว้าง ปากค้าง เขาหันมามองฟ้าตรงๆ ฟ้ายังคงสนทนาอยู่ เธอยิ้มบางๆขณะฟังปลายสาย มือข้างหนึ่งยกขึ้นปิดปากตัวเองเบาๆ เหมือนกลัวเสียงตัวเองจะดังเกินไป คุณอาลีลุกพรวดจากเก้าอี้ เสียงเก้าอี้ครูดพื้นดังลั่น เขาเดินตรงเข้ามาหาฟ้า ยืนอยู่ข้างๆเธอ หายใจถี่รัว เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นที่หน้าผาก ฟ้าวางสายลงช้าๆ หันหน้ามามองนายจ้าง แล้วพูดเบาๆว่า ท่านชายคอลิฟะฝากซอลอมาค่ะ ท่านบอกว่าจะโทรกลับใหม่ภายใน10 นาที คุณอาลีมองเธอไม่วางตา ปากขยับแต่ไม่มีเสียง ราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง เขาถามสั่นๆว่า เธอพูดภาษาอาหรับได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟ้ายิ้มอ่อนโยน แต่ในดวงตากลับมีแสงบางอย่างวูบไหว เธอตอบเบาๆว่า ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ คุณอาลีถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง และความสงสัยที่กำลังลุกโชนขึ้นในใจ เขายังไม่รู้เลยว่า สาวแม่บ้านยากจนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขากำลังจะพลิกชะตาชีวิตของเขาทั้งหมด ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณอาลีถอยหลังไปอีกก้าว เท้าของเขาชนขอบพรมเปอร์เซียจนเกือบล้ม เขาเกาะขอบโต๊ะไม้สักไว้แน่น ลมหายใจของเขาสะดุดในลำคอ ฟ้ายืนนิ่ง มือทั้งสองประสานกันอยู่ข้างหน้า นิ้วเรียวบางของเธอเกลี่ยชายผ้าถุงสีครามเบาๆ กลิ่นหอมจางๆของกุหลาบมอสโกยขึ้นจากเสื้อผ้าที่เธอซักด้วยมือทุกเช้า คุณอาลีกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาเอ่ยถามด้วยเสียงที่แหบแห้ง เธอเป็นมุสลิมะใช่ไหม ฟ้าก้มหน้าลงเล็กน้อย ผมยาวสีดำสนิทที่มัดรวบไว้หลุดลุ่ยลงมาปกหน้า เธอพยักหน้าช้าๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ดิฉันนมาสทุกวันค่ะ ตั้งแต่เด็กพ่อสอนให้อ่านอัลกุรอานตั้งแต่อายุ4 ขวบ คุณอาลีรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง เขาคือเจ้าของโรงแรม5 ดาว3 แห่งในดูไบ มีเรือยอชต์จอดเทียบท่าที่มารีนา แต่ในชีวิตนี้เขาไม่เคยเจอใคร ที่พูดภาษาอาหรับฟุตฮาได้ไพเราะเท่าแม่บ้านคนนี้ เขาเดินเข้าไปใกล้อีกก้าว กลิ่นอูฐหอมราคาแพงจากเสื้อกุรตะของเขาลอยมาปะทะจมูกฟ้า เขาเอ่ยถามต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วทำไมเธอถึงมาทำงานแม่บ้าน ฟ้ายิ้มบางๆ มุมปากยกขึ้นเพียงข้างเดียว แววตาของเธอมีความเศร้าปนอยู่ลึกๆ พ่อเสียไปตอนดิฉันอายุ16 แม่ป่วยหนักต้องขายบ้านที่ปากีสถาน ดิฉันต้องส่งน้อง4 คนเรียน เงินเดือนแม่บ้านที่นี่สูงกว่าครูโรงเรียนรัฐบาลอีกค่ะ คุณอาลีรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบแน่นในอก เขาเคยจ่ายเงินเดือนให้ผู้จัดการโรงแรมเป็นล้าน แต่ไม่เคยคิดเลยว่า แม่บ้านที่เขาเรียกชื่อผิดมาตลอด3 เดือน คือคนที่มีความรู้ภาษาอาหรับสูงกว่าลูกน้องชาวอาหรับของเขาทั้งหมด เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาด้วยมือที่ยังสั่น กดเบอร์อะไรบางอย่าง แล้วยกโทรศัพท์แนบหู พูดเป็นภาษาอาหรับเร็วปรอ คอลิฟะฟังฉันให้ดี คนที่เพิ่งรับสายเมื่อกี้ เธอชื่อฟ้า เธอพูดได้ทั้งฟุตฮาและสำเนียงนจนดี เธออ่านกุรอานได้ตั้งแต่เด็ก เธอคือคนที่เราตามหามา7 ปี ฟ้ายืนฟังอยู่เงียบๆ เธอไม่รู้ว่าปลายสายคือใคร แต่คำว่าตาหามา7 ปีทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณอาลีวางสายลง หันมามองเธอตรงๆ คราวนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกายบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่ความตกตะลึงอีกต่อไป เขาเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแม่บ้านอีก ฟ้าตกใจจนถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือยกขึ้นปิดปาก เสียงของเธอสั่นเทา ดิฉันทำอะไรผิดเหรอคะ คุณอาลียกมือขึ้นห้าม แล้วพูดช้าๆคำต่อคำ ไม่ใช่แบบนั้น พรุ่งนี้เธอจะมาทำงานในฐานะ ล่ามส่วนตัวของฉัน และผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของกลุ่มโรงแรมทั้งหมด ฟ้ายืนนิ่งราวกับรูปปั้น น้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว เธอก้มหน้าลงต่ำ แล้วยกมือขึ้นแตะหน้าอก กระซิบเบาๆเป็นภาษาอาหรับ อัลฮัมดุลิลลาฮาอัลลอฮุอักบาน คุณอาลีมองเธอไม่วางตา ในใจของเขามีคำถามอีกเป็นร้อย ที่รอวันพรุ่งนี้ให้ได้คำตอบ และในคืนนั้น โทรศัพท์บ้านของฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเบอร์ที่ไม่มีชื่อผู้โทร เมื่อเธอรับสาย เสียงผู้ชายแก่ๆที่คุ้นเคยดังขึ้น พูดเป็นภาษาอาหรับช้าๆ ฟาเตมะฮะบินติมุฮัมมัด ในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้ว ฟ้าถึงกับทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หูโทรศัพท์หล่นจากมือ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงนั้นก็พูดต่อ ประโยคที่เธอรอฟังมาตลอด 25 ปี เจ้าคือหลานแท้ๆของข้า และทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลอันมักตูม คืนนั้นยังไม่จบ และเรื่องราวของสาวแม่บ้านยากจน เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก ฟ้าคุกเข่าอยู่กับพื้นไม้สักเย็นเฉียบ น้ำตาไหลพรากไม่หยุด มือทั้งสองยกขึ้นกุมหน้าอกที่เต้นระรัว ราวกับจะขวางหัวใจไม่ให้ทะลุออกมา ปลายสายยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก ที่เธอเคยได้ยินแว่วๆในความฝันตอนเด็ก ฟาเตมะฮะ เจ้ายังอยู่ตรงนั้นหรือไม่ ฟ้าเช็ดน้ำตาด้วยหลังมืออย่างลวกๆ และยกหูโทรศัพท์ขึ้นแนบหูอีกครั้ง เสียงของเธอสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ข้อข้าพเจ้าอยู่ข้าท่านลุง อีกฝั่งของสายเงียบไปนาน ราวกับกำลังกลั้นสะอื้นเช่นกัน จากนั้นเสียงนั้นจึงเอ่ยต่อ เจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าท่านลุงอีก เรียกข้าว่า ยัดดี้ เหมือนตอนเจ้ายังแบเบาะคำว่า ยัดดี้คำเดียวที่เธอไม่เคยได้ยินจากปากใคร นับตั้งแต่พ่อเสียไปทำให้กำแพงในใจของเธอพังทลายลงในพริบตา เธอร้องไห้ออกมาดังๆ จนเสียงสะอึกสะอื้นลั่นบ้านเช่าเล็กๆ ยัดดี้ ยัดดี หลานคิดถึงยัดดี้มาก ในคฤหาสน์หรูหราหลังใหญ่ คุณอาลีนั่งอยู่บนโซฟาหนังแท้สีครีม มือถือโทรศัพท์แนบหูเช่นกัน ฟังการสนทนาทั้งหมดผ่านการประชุมสายสามทาง ที่ชายฟะฮะบินอับดุลลอฮ์อันมักตูม มหาเศรษฐีน้ำมันอันดับ3ของซาอุดีอาระเบีย และเป็นยัดดี้แท้ๆของฟาเตมะฮะ เป็นคนขอให้เขาจัดการ คุณอาลีรู้สึกเหมือนตนเองตัวเล็กลงทุกวินาที เขาเคยคิดว่าตัวเองร่ำรวย แต่ตระกูลอันมักตูม เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในทะเลทรายรุบอันคอลี มีพระราชวัง 30 หลัง และเงินสดในธนาคารมากกว่า GDP ของประเทศเล็กๆหลายประเทศรวมกัน ชายฟะฮะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด พรุ่งนี้เช้า เครื่องบินส่วนตัวของข้าจะลงจอดที่สนามบินดอนเมือง เจ้าจะพาฟาเตมะฮะมาหาข้า ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน แต่ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของตระกูล คุณอาลีรีบตอบทันที แต่ฟ้ายาชัยผมจะดูแลเธอเหมือนลูกสาวผมเอง ฟังคำนั้น ฟ้าหันมามองโทรศัพท์ของนายจ้างที่วางอยู่บนโต๊ะ เธอเพิ่งรู้ตัวว่า ตลอดเวลาที่เธอร้องไห้ มีคนที่สามฟังเธออยู่ด้วย เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตายังไหลไม่หยุด แต่แววตากลับแน่วแน่ เธอพูดเบาๆเป็นภาษาอาหรับ ข้าพเจ้าจะไปค่ะ แต่ข้าพเจ้าอย่างหนึ่ง ชายฟะฮะถามกลับด้วยความประหลาดใจ อะไรก็ได้ลูกหลานของข้า ฟ้ากลืนน้ำลาย แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ขอให้แม่กับน้องๆได้ไปด้วย พวกเขาไม่เคยได้นั่งเครื่องบินเลยสักครั้ง ปลายสายหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่อบอุ่นที่สุดในรอบ 25 ปีของเธอ แน่นอน เครื่องบินลำนั้นมี 40 ที่นั่ง พ่อบ้านแม่บ้านคนขับรถ พาใครมาก็ได้ทั้งนั้น ตระกูลอันมักตูไม่เคยทิ้งคนของตัวเอง คืนนั้น ฟ้านั่งอยู่หน้าบ้านเช่าหลังเล็ก มองดวงจันทร์ที่ส่องแสงเต็มดวง กลิ่นมะลิจากรั้วบ้านข้างๆลอยมาอ่อนๆ เธอยกมือขึ้นสองข้าง ทำดุอาเบาๆเป็นภาษาอาหรับ ยาอัลลอฮ์ ขอบคุณที่ไม่เคยลืมคนจน และขอบคุณที่ทำให้ข้าพเจ้าได้กลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น รถลีมูซีนสีดำเงาวับจอดหน้าบ้านเช่า คนขับรถสวมเสื้อกุรตะสีขาว เปิดประตูให้แม่และน้องๆของฟ้าที่ตื่นตาตื่นใจ สวมชุดใหม่เอี่ยมที่ส่งมาจากดูไบเมื่อคืน คุณอาลียืนรออยู่ข้างรถ ครั้งนี้เขาไม่ใช่นายจ้าง แต่เป็นคนที่ก้มศีรษะลงต่ำ และพูดเป็นภาษาอาหรับที่สุภาพที่สุด ยาสยิดะฟาเตมะฮะ ตระกูลของท่านรอท่านอยู่ ฟ้าสวมอาบายะสีดำปักลายทอง ที่เพิ่งส่งมาพร้อมสร้อยคอเป็ดเม็ดใหญ่ เธอก้าวขึ้นรถอย่างสง่างาม เหมือนเจ้าหญิงที่หายไปจากนิเยชตระกูลมานาน แต่ก่อนที่รถจะเคลื่อนตัว เธอหันกลับมามองบ้านเช่าหลังเล็ก มองรอยถูพื้นที่เธอเคยก้มกราบทุกเช้า แล้วยกมือขึ้นแตะหน้าอก กระซิบเบาๆ อัลฮัมดุลิลลาหา จากผ้าขี้ริ้วสู่ผ้าไหมทองคำ อัลลอฮ์คือผู้ทรงพลิกผันทุกสิ่ง รถลีมูซีนเคลื่อนตัวออกไป ทิ้งบ้านเช่าหลังเล็กไว้ข้างหลัง พร้อมกับความจนที่เคยกอดเธอไว้แน่น ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา แต่เมื่อเครื่องบินส่วนตัวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ฟ้ามองลงไปยังกรุงเทพที่กำลังเล็กลง เธอเพิ่งรู้ว่า มีโทรศัพท์อีกหนึ่งสาย ที่กำลังรอเธออยู่ที่ปลายทาง สายจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เธอเคยเจอแวบเดียวในมัสยิดเมื่อ7 ปีก่อน ชายที่เคยมองเธอด้วยสายตาที่สั่นไหว และกระซิบกับเธอว่า สักวันหนึ่งฉันจะกลับมาขอเธอจากพ่อเธอ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า พ่อของเธอคือใคร และเขาเองก็คือหลานชายของชัยฟะฮะเช่นกัน เรื่องราวของฟาเตมะฮะบินติมุฮัมมัด ยังคงดำเนินต่อไป บนผืนทรายสีทองของทะเลทรายอาหรับ ที่ซึ่งโชคชะตาได้เขียนบทใหม่ให้เธอ ด้วยหมึกทองคำที่ไม่มีวันจางหาย ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก เครื่องบินกัลสตรีม G650 ทะยานผ่านเมฆขาวบาง ลอยเด่นอยู่เหนือทะเลเมดิเรเนียน ฟ้านั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีครีม มือเรียววางนิ่งบนพระคัมภีร์อัลกุรอานเล่มเล็กที่เธอพกติดตัวมาตลอด หน้าต่างบานใหญ่สะท้อนใบหน้าที่สงบนิ่งของเธอ แต่ข้างในหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ แม่ของเธอนั่งข้างๆ ยังคงกำชายผ้าคลุมหน้าด้วยมือสั่น น้องสาวคนเล็กนั่งกอดตุ๊กตาหมีตัวใหม่ ตาโตด้วยความตื่นเต้น น้องชายคนโตมองออกไปนอกหน้าต่าง กระซิบเบาๆ พี่ฟ้าเรากำลังบินจริงๆเหรอ ฟ้ายิ้มให้ แล้วยกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปาก ชุดเดี๋ยวถึงแล้ว4 ชั่วโมงต่อมา เครื่องบินลงจอดอย่างนุ่มนวลที่สนามบินส่วนตัวในริยาด อากาศร้อนแห้งพัดกระทบใบหน้าเมื่อประตูเปิดออก กลิ่นหอมของอูฐและกุหลาบทะเลทรายลอยคละคลุ้ง ด้านล่างบันไดเครื่องบิน มีชายชราสูงวัยในชุดทวบสีขาวบริสุทธิ์ยืนรอ ผ้าคลุมสีแดงขลิบทองสะท้อนแสงอาทิตย์ ไม้เท้าทองคำในมือขวา และน้ำตาที่เอ่อคลอในดวงตาคู่คม เมื่อฟ้าก้าวลงบันไดขั้นสุดท้าย ชายฟาฮาทรุดตัวลงคุกเข่าทั้งสองข้าง ไม่สนใจองครักษ์ที่ยืนล้อมรอบนับสิบคน เขายกมือขึ้นกุมใบหน้าหลานสาว แล้วก้มลงจูบหน้าผากเธอ3 ครั้ง ฟาเตมะฮะบินติมุฮัมมัดบินติอับดุลลอฮ์ในที่สุดเจ้าหวนคืนสู่ตระกูลแล้ว ฟ้าก้มกราบลงที่เท้ายัดดี้ น้ำตาร่วงโรยลงบนผืนทรายร้อน ยัดดี้หลานกลับบ้านแล้วค่ะ คืนนั้น ในพระราชวังอัลมักตูมอันกว้างใหญ่โต ที่มีสวนน้ำพุกลางแจ้งและโดมกระจกสีทอง จัดงานเลี้ยงต้อนรับทายาทที่หายสาบสูญ แขกนับพันคนเดินทางมาจากทั่วโลกอาหรับ เสียงดุฟและเพลงนาชีดดังกึกก้อง ฟ้าสวมเดรสสีมรกตปักเพชรทั้งตัว มงกุฎเล็กประดับมรกตเม็ดใหญ่ประดับศีรษะ เธอเดินเคียงข้างยัดดี้ ทุกสายตาจับจ้องเธอด้วยความตื่นตะลึง ไม่มีใครเชื่อว่า สาวน้อยที่เคยถูพื้นในกรุงเทพ คือเจ้าหญิงฟาเตมะฮะผู้ถือกรรมสิทธิ์เหนือบ่อน้ำมัน72แห่ง แต่ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่มุมมืดของห้องโถง สวมทวบสีดำสนิท ใบหน้าคมเข้มดวงตาลึกซึ้ง เขาคือ มุฮัมมัดบินไซอันมักตูม หลานชายคนโตของชัยฟะ และเป็นชายที่เคยสัญญากับเธอในมัสยิดที่กรุงเทพเมื่อ7 ปีก่อน เขายกมือขึ้นแตะหน้าอก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วเดินตรงเข้ามาหาเธอ ท่ามกลางผู้คนที่จ้องมองด้วยความเงียบกริบ เขายืนห่างจากเธอเพียงก้าวเดียว แล้วพูดเบาๆเป็นภาษาอาหรับฟุตฮาที่ไพเราะที่สุด ยาฟาเตมาฮะ เจ้ายังจำคำสัญญาของข้าได้หรือไม่ ฟ้าหยุดหายใจ ทุกอย่างรอบตัวหมุนช้าลง เธอมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เธอเห็นในความฝันทุกคืนมาตลอด7 ปี เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา ข้าพเจ้ายังรออยู่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ มุฮัมมัดยกมือขวาขึ้น ถือกล่องกำมะหยี่สีแดงเข้ม เปิดออก ภายในเป็นแหวนทองคำฝังมรกตเม็ดใหญ่ รูปทรงเดียวกับที่อยู่ในตราประจำตระกูลอันมักตูม เขาคุกเข่าลงข้างเดียว ยกแหวนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วเอ่ยถามต่อหน้าผู้คนนับพัน ฟาเตมะหะบินติมุฮัมมัด ท่านจะยอมรับข้าเป็นสามี และให้ข้ารับใช้ท่านตลอดชีวิตนี้หรือไม่ ห้องโถงเงียบกริบ แม้แต่เสียงลมยังหยุดพัด ฟ้ายกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลพรากอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขแท้จริง เธอพยักหน้าช้าๆ แล้วยื่นมือซ้ายออกไป เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน บิสมิลลาห์ ข้าพเจ้ายินยอม เสียงตะกะบีระดังกึกก้องไปทั้งพระราชวัง อัลลอฮูอักบัน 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 ชัยฟะยกมือขึ้นทั้งสองข้าง น้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วประกาศด้วยน้ำเสียงที่ดังก้อง วันนี้ตระกูลอันมักตูมได้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง และวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ100 ปีของราชวงศ์ แต่ในคืนนั้น หลังจากทุกคนหลับไป ฟ้ายืนอยู่บนระเบียงพระราชวัง มองดวงจันทร์เต็มดวงที่สาดแสงลงบนผืนทราย มุฮัมมัดเดินมาข้างหลัง โอบกอดเธอจากด้านหลังเบาๆ กระซิบข้างหู เจ้ารู้ไหม ข้าตามหาเจ้ามาตลอด7 ปี ตั้งแต่วันที่เจ้าให้น้ำซัมซัมข้าในมัสยิด ฟ้าหันกลับมากอดเขา แล้วกระซิบตอบ และข้าพเจ้าก็รอเจ้าทุกวัน ตั้งแต่วันที่เจ้าให้ดอกกุหลาบข้าดอกนั้น ทั้งสองยืนกอดกันอยู่นาน ใต้แสงจันทร์ของทะเลทราย ราวกับโชคชะตาได้พาเธอกลับมาบ้านจริงๆ ไม่ใช่แค่ตระกูล แต่เป็นหัวใจของคนที่รักเธอมากที่สุด และในวันถัดมา เมื่อข่าวการมั่นหมายของเจ้าหญิงฟาเตมะฮะแพร่ออกไป มีโทรศัพท์สายหนึ่งจากเมืองไทยดังขึ้น หญิงสาวเสียงสั่นโทรมาหาคุณอาลี คุณอาลีคะ ดิฉันชื่อนิด เพื่อนร่วมงานของพี่ฟ้า ช่วยบอกพี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะว่า ที่บ้านเช่ามีจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อมุฮัมมัด คุณอาลียิ้มบางๆ แล้วตอบกลับเบาๆ ไม่ต้องแล้วครับ เขาพบเธอแล้ว และคราวนี้เขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไปอีก จบหรือยังไม่จบ เพราะชีวิตของเจ้าหญิงฟาเตมะฮะ เพิ่งจะเริ่มต้นบทใหม่ ด้วยความรักที่อัลลอฮ์ทรงเขียนไว้ให้ ตั้งแต่แรกเริ่ม อัลฮัมดุลิลลาหา หลายเดือนต่อมา ในค่ำคืนของวันวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตระกูลอัลมักตูม ท้องฟ้าริยาดถูกระยิบระยับด้วยดอกไม้ไฟสีทองและมรกต เสียงซุฟและนาชีดดังก้องไปทั่วทะเลทราย ฟาเตมะฮะหรือเจ้าหญิงฟ้าแห่งเดิม สวมเดรสวิวาห์สีขาวปักอายะฮะอันกุนซีด้วยเส้นไหมทองคำ มงกุฎมรกตเม็ดใหญ่ประดับเพชรน้ำ100 เม็ด เธอยืนเคียงข้างมุฮัมมัดบินไซ ชายที่รอคอยเธอมานาน7 ปีเต็ม ชัยฟะนั่งอยู่แถวหน้า น้ำตาแห่งความสุขไหลไม่ขาดสาย เขาเอ่ยเบาๆกับคนข้างกาย อัลลอฮ์ทรงซ่อนเพชรเม็ดงามไว้ในผ้าขี้ริ้ว และวันนี้พระองค์ทรงเปิดเผยมันให้โลกเห็นแล้ว หลังพิธีอากิดนิกาหะ ทั้งสองเดินออกมาบนระเบียงพระราชวัง ใต้แสงจันทร์สีเงินเหมือนวันแรกที่เธอกลับมาบ้าน มุฮัมมัดจับมือภรรยาเบาๆ แล้วกระซิบข้างหู เจ้ายังอยากกลับไปถูพื้นบ้านเช่าหลังนั้นอีกหรือไม่ ฟ้าหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ใสราวระฆังเงิน ไม่เคยอยากกลับไปถูพื้นหรอกค่ะ แต่ข้าพเจ้าอยากกลับไป เพื่อก้มกราบขอบคุณพื้นนั้นสักครั้ง ที่มันเคยสั่งสอนความอดทนให้ข้าพเจ้า เขายิ้ม แล้วจูบหน้าผากเธอเบาๆ งั้นเราจะกลับไปด้วยกัน ทุกปีในวันเดียวกับที่เจ้ารับโทรศัพท์สายนั้น หลายปีต่อมา ในบ้านเช่าหลังเล็กที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นมูลนิธิช่วยเหลือเด็กกำพร้า มีป้ายทองคำจารึกตัวอักษรอาหรับแขวนอยู่หน้าประตู มูลนิธิฟาเตมะฮะบินติมุฮัมมัด เพื่อเด็กที่ยังรอปาฏิหาริย์ เหมือนที่เคยมีคนหนึ่งรอ ทุกปีในวันครบรอบวันที่โทรศัพท์บ้านดังขึ้น จะมีรถลีมูซีนสีดำเงาวับมาจอดหน้าบ้าน เจ้าหญิงในอบายหีขาวปักทอง จะก้มลงกราบพื้นไม้สักเก่าๆตรงนั้น และวางดอกกุหลาบขาวหนึ่งดอกไว้ พร้อมกระซิบเบาๆ ขอบคุณนะ ที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเทพนิยายที่สวยงามที่สุดในชีวิตข้าพเจ้า เด็กกำพร้าทุกคนในมูลนิธิจะได้ยินคำกระซิบนั้น และในใจของพวกเขา จะจุดประกายความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เพราะถ้าแม่บ้านยากจนคนหนึ่ง ยังกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งทะเลทรายได้ แล้วทำไมพวกเขาจะไม่ได้ล่ะ และทุกครั้งที่ดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงลงมา ชาวทะเลทรายจะเล่าเรื่องนี้ต่อกัน ว่าเคยมีสาวน้อยคนหนึ่ง รับโทรศัพท์สายเดียว และเปลี่ยนชีวิตของเธอ ของตระกูล และของเด็กกำพร้าอีกนับพันคน ไปตลอดกาล อัลฮัมดุลิลลาฮารอบบินอาลามีน เทพนิยายเรื่องนี้ จึงไม่ได้จบลงที่ แล้วทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป แต่จบลงที่ แล้วทั้งสองเริ่มต้นทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดไป จบอย่างสมบูรณ์ แต่ยังคงทิ้งแสงแห่งความหวัง ให้ส่องสว่างต่อไปในใจของทุกคน ที่ยังเชื่อว่า ปาฏิหาริย์มีจริง และมันมักเริ่มต้น ด้วยเสียงโทรศัพท์เพียงสายเดียว